นี่ครับ ใส่ไปเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เฮียต๋องพามา จิบกาแฟแลสวนพร้าวครับ นี่วันนี้เป็นวันหยุดพามาดูสวนพร้าวกันหน่อยวันนี้จะมาต้ม กาแฟ นะครับด้วย กา น้ำแบบบ้านๆนะครับแต่ใช้นี่ กาแฟสมุนไพรใบกระท่อมนะครับ นี่เอาผู้ช่วยเอา น้ำมาหน่อย ดูดูครับ น้ำ ต้มน้ำกระท่อมเดี๋ยวกินกาแฟกันนะครับในสวน ผู้ช่วยติดไฟครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวจะต้มน้ำร้อนก่อนวันนี้กินกาแฟกันที่สวน นะเตรียมอุปกรณ์เตามาเรียบร้อย เดี๋ยวตั้งน้ำร้อนสัก สักครู่ก็ได้กินกาแฟนี่ทำไข่ลวกด้วย ครับเต็มที่เลยน้ำ นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนดูดูใกล้ๆเลยเพื่อนเพื่อนดูดูนี่นี่ เดือดเต็มที่นะแต่ อ่า จะมาลวกไข่ อ่านี่ไข่ลวก แล้วก็ จิบกาแฟ ในสวนพร้าวกันวันนี้อ่านี่ อ่าใส่ไปเลย ช้อนครึ่ง แล้วก็ คนนะครับ วันนี้ไม่ทำกับแกล้มนะครับ มากินกาแฟก่อนพัก สบายชิวๆวันอาทิตย์อ่านี่จะทำไข่ลวก ไข่ลวกหน่อย บำรุงหน่อยเมื่อคืนดึกไปหน่อยนะครับ ไป เยี่ยมเพื่อนๆ ไปฟัง ข้อมูลดีๆ หลายๆช่อง เมื่อคืนก็ เช้านี้ เข้าสวนมะพร้าว มา กินกาแฟต้มไข่ลวกกัน นี่รอ ให้น้ำเดือดเอาให้เดือดเต็มที่เลยแล้วก็นำ แล้วก็ปิดแก๊สก่อนแล้วก็นำไข่ไปวางประมาณสัก เฮียต๋องไม่ชอบสุกมากก็ประมาณ สองนาทีเศษๆอ่าแค่นี้แล้วก็เอา ไปใส่ใน น้ำเย็น นะครับเราจะได้ ไข่ที่ พอเหมาะพอดีไข่ลวก
Red ค่ะ
ตามที่ร้านก็ขายนะครับนี่เดี๋ยวต้องลอง ทำดูสูตรนี้จะได้ผลไหม เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆมารับประทานด้วยกันครับเช้านี้ รสชาติขม ขมของใบน้ำกระท่อมแล้วก็กาแฟดำ รสชาติก็กลมกล่อมเพื่อสุขภาพนะกาแฟดำไม่มีน้ำตาล ครับ โอ้ร้อนร้อนร้อนมากเลย นี่นี่น้ำเดือดเต็มที่แล้วนะครับ อ่าน้ำเดือดได้เต็มที่ เดี๋ยวเฮียต๋องก็ จะปิดไฟเลย อ่าใส่เกลือไป เอาสี่ฟองก่อนนะครับเดี๋ยว อ่า มากับผู้ช่วยวันนี้ สามคนอ่าครับเวลาไป สองนาทีเศษๆนะสูตรนี้ หลังจากนี้ก็ จิบกาแฟรอไปก่อน ได้สองนาที เศษๆอ่าเฮียต๋องก็เอามา ใส่ในน้ำอุ่น น้ำอุ่นสัก ยี่ยี่สิบวิอ่ายี่สิบวิก็เดี๋ยวเอามาตอกใส่ ต่อไปตามด้วย
ซอสแม็กกี้
ตามด้วยไทยดำปน ใส่กะปิเยอะๆหน่อยครับ โอเคได้ ตีให้เข้ากันครับ นี่ตีให้เข้ากันตีให้เข้ากัน อ่าเรียบร้อย นี่เดี๋ยวจะกินให้ดูนะครับเขากินยังไงวิธีกินไข่ลวก ไอ้ตองไม่ชอบสุกนะครับชอบพอเป็นแบบนี้ อ่านี่สองฟองวันนี้เดี๋ยวจะ อ่าซด ไข่ลวกยามเช้านี่จิบกาแฟไปด้วยลวก ไข่ลวกไปด้วยอ่าโดบหน่อยโดบหน่อย <laughs> พอไหมยังนี่จะกินให้ดู อืม อร่อยมื้อนี้ครับอืมตามด้วยน้ำชาต่อ อืมรสชาติโอเคเลยวันนี้ อ่ามากินชาใบกระท่อมกันเพื่อนๆปึ๊บ อ่าของชอบเลยครับ กินเพื่อสุขภาพ อันนี้ปลดล็อกแล้วก็ มาต้มกิน ปกติก็เคี้ยวแต่ว่าเจ๊ตองเคี้ยวนี่ไม่ชอบ จะชอบแบบกินน้ำแล้วซดแทนต่างน้ำอะไรแบบนี้ แต่เอาไปผสมไม่ได้นะเพื่อนๆเอาผสมเป็นสี่คูณร้อยแบบนี้ไม่ได้นะครับผิดกฎหมาย <laughs> กินน้ำเพื่อสุขภาพได้นะครับ อย่าเอาไปผสมเด็ดขาดอย่าหาทำนะครับ